ค่ะพบกับนุ่นนะคะ วันนี้นุ่นมีรถสวยๆเข้ามาใหม่นะคะ เป็นรถที่บอกเลยนะคะว่ารถนี้มาราคาถูกมากนะคะ และที่สำคัญได้เลขไมล์หลักหมื่นด้วยนะคะ คุณลูกค้าขาก็สำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบห้า นั่นเองนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะตั้งขายอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ก็สำหรับคันนี้ได้เป็นสีเทาเข้มนะคะ เป็นสีที่หายากมากๆเลยนะคะ และตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะคะ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหา Vios สีเทาเข้มปี สิบห้า ไมล์หลักหมื่นอยู่นะคะ ก็พลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวนุ่นพาเดินดูรอบๆตัวรถกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ว่ารถเพิ่งมาถึงนะคะ สดๆร้อนๆเลยนะคะ เพิ่งมาจอดหมาดๆเลยนะคะ ก็รีบมารีวิวให้กับลูกค้าได้ชมก่อนเลยนะคะ ก็สำหรับคันนี้นะคะเป็น Vios ปี สองพันสิบห้า นะคะ ก็โฉมนี้ก็ถือว่าเป็นโฉมที่ที่ดีอีกหนึ่งรุ่นที่นุ่นอยากจะนำเสนอนะคะ ก็ตัวนี้นะคะของเขาอ่ะกันชนหน้าเขาเน้นการตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมเล็กๆนะคะ ซึ่งซึ่งพอเรามองแล้วดูออกเลยนะคะว่าเป็น Toyota Vios นั่นเองนะคะ ก็แล้วของเขาก็จะมีในส่วนของโลโก้ Toyota อยู่แบบนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นเอกลักษณ์เป็นจุดเด่นจุดขายของเขาเลยนะคะ สำหรับหมายเลขทะเบียนนะคะ สี่กไก่ทฐาน สี่สี่ห้าสาม นะคะ ก็ลูกค้าจะได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนป้ายแต่อย่างใดเลยนะคะ มาต่อมาดูในส่วนของชุดโคมไฟหน้านะคะ อันนี้คือจะบอกว่าเป็นรถปี สองพันสิบห้า นะ โคมไฟอาจจะเหลืองไปหน่อย เพราะด้วยกับการใช้งานของเขานะคะ โดนแดด โดนลม โดนฝนนะคะ เป็นธรรมชาติ แต่รับประกันเลยว่าก่อนปล่อยรถ ชุดโคมไฟหน้าจากเหลืองๆแบบนี้จะใสเงาวิ้งเหมือนได้รถใหม่ไปเลยนะคะซึ่งชุดโคมไฟหน้าเนี่ยนะคะ ก็ได้เป็นแบบ multi reflector นะคะ ก็มีในส่วนของไฟเลี้ยวในชุดโคมไฟด้วยนะคะ ก็ครบเลยนะคะ ในชุดโคมไฟเดิมๆเลยนะ อ่า นี่นุ่นให้ดูในส่วนของกันชน เห็นไหมคะว่ากันชนนี่คือแบบแนบสนิทชิดเลยนะคะ ก็ไม่ได้ถอดหรือว่าไม่ได้ออกเอาออกไปทำอะไรเลยนะ มาต่อมานะคะ มาดูในส่วนของล้อกันบ้าง สำหรับอันนี้นะคะ ได้เป็นล้ออลลอยนะคะ ก็สี่รูนะคะ ขนาด สิบห้า นิ้ว เป็นของเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ เป็นของ Toyota นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าอันนี้ได้เป็นขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ มาพร้อมกับยางปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะคะ ได้สัปดาห์ที่ สามสิบ ปี สองพันยี่สิบ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ก็ได้ยางใหม่ๆเลยนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆ ดอกยางยังลึกๆหนาๆแบบนี้นะคะ นิ่มๆ ใช้งานได้อีกยาวไกลเลยนะคะ อ่า ต่อมา นุ่นพามาดูในส่วนของกระจกมองข้างกันบ้าง สำหรับกระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบของเขาเนี่ยคือได้สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ก็ได้เป็นสีเทาเข้ม ของเขานี่ได้เป็นแบบปรับและพับหูกระจกนะคะ ด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ควบคุมจากแผงวงจรด้านในนะ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ ติดตั้งมาที่หูกระจกให้พร้อมเลย ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาอีกหนึ่งอย่างนั่นเองนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ก็มีการติดตั้งให้แล้วนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะ มามาดูในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็นุ่นให้ดูตรงนี้คือเป็นกระจกของแท้ของ Toyota นะคะ มีสัญญาณการขโมยนะคะ ติดตั้งมาให้กับตัวรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกอย่างยังคงสภาพจากศูนย์โรงงานอยู่นะคะสำหรับมือเปิดประตูด้านนอกเนี่ยได้สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ทั้งสี่บาน อ่านุ่นให้ดูในส่วนของภาพรวมของตัวรถคันนี้กันนะคะ ก็สำหรับคันนี้เห็นไหมคะ ด้านข้างนี่คือแบบเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยขูดขีดนะคะ สภาพเดิมๆเลย และยิ่งกว่านั้นรับประกันเลยว่าเราคัดรถสวยคุณภาพเกรด A อย่างแน่นอนนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีการตัดต่อเครื่องยนต์ และก็ไม่มีชนน้ำไม่มีจมน้ำอย่างแน่นอนเลยนะคะ ต่อมาเราก็มาดูในส่วนของด้านท้ายของตัวรถคันนี้นะคะ ก็สำหรับไฟท้ายคือของเขาอ่ะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะ ได้ไฟท้ายแบบนี้เลย ชุดโคมไฟท้ายของเขาเนี่ยมีทั้งไฟเบรกไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอยครบเลยนะคะ ด้านท้ายก็จะมีติดในส่วนของตัวอักษรโครเมียมนะคะ ที่เป็นรุ่นของเขานะคะ ก็คือ Vios นั่นเองนะคะ และรุ่นย่อยของเขานะคะ ก็คือตัว E นั่นเองของเขานะคะ ออกแบบไฟท้ายทั้งสองข้าง โดยการเชื่อมต่อไฟท้ายทั้งสองข้างนะคะ ด้วยคิ้วฝากระโปรงท้ายสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ ก็อ่ะให้ดูด้านหลังกันหน่อยนะคะ กระจกด้านหลังเนี่ยของเขาติดตั้งตัวไลฟ้านะคะ และด้านในเนี่ยตัว E เขาจะมีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านในตัวรถด้วยนะคะ ก็เวลาเบรกก็จะอยู่ในส่วนของระดับสายตาพอดีเลยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวนุ่นพาไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารเอ่อห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันต่อเลยนะคะ สำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ สามารถใช้กุญแจนะคะ เปิดจากด้านหลังได้เลยนะคะ หรือว่าจะเปิดจากภายในตัวรถข้างเบาะฝั่งคนขับได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็สำหรับ Vios นะคะ เป็นรถที่ city car ขนาดเล็กเนาะก็เป็นรถเล็กๆ ขับได้ค่อนข้างคล่องตัว เครื่องยนต์ขนาด พันห้าร้อย ซีซีนะคะ ก็ไม่แพงไม่เปลืองน้ำมัน แล้วก็ไม่ประหยัดน้ำมันจนเกินไปนะ ถือว่าอัตราการสิ้นเปลืองกำลังดีเลยนะคะในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะคะ ก็พื้นที่ของเขานะคะ ก็ค่อนข้างกว้างนะคะ ด้วยกับรถ body ของเขานะคะ ก็คือสำหรับลูกค้าที่ชอบเดินทางไกลๆ มีสัมภาระเยอะๆ หรือว่าบ้านที่มีเด็กเล็กสัมภาระเยอะนะคะ คันนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์ตรงที่ว่าได้รถแบรนด์หลักเป็นของ Toyota นะคะ แล้วก็ได้เป็น Vios นะคะ ที่ราคาผ่อนเบาๆ สบายๆกันเลยนะคะ มาต่อมาในส่วนของด้านล่างเนี่ยก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรองนะคะ แล้วก็ถุงเครื่องมือนะคะ ส่วนแม่แรงนะคะ ก็จะอยู่ใต้เบาะนะคะ ฝั่งข้างคนขับนั่นเองนะคะ ก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Toyota Vios อีกหนึ่งอย่างเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวนุ่นให้ดูในส่วนของด้านล่างนะคะ นี่เห็นไหมรอยทางมะพร้าวรอยเม็ดอาร์ตพวกนี้นะคะ เดิมๆจากโรงงานก็ยังอยู่ครบนะคะ สภาพค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ คุณลูกค้าจ๋าเนี่ยพวกนี้คือมาจากโรงงานทั้งหมดเลยนะ ทางมะพร้าวเนี่ย ที่อยู่ด้านล่างก็เช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าจ๋าเม็ดอาร์ตพวกนี้คือเป็นองค์ประกอบที่มาจากโรงงานนะ ถ้าสภาพสมบูรณ์แบบนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะ ว่ารถนะคะไม่ได้มีการชนท้ายมาอย่างแน่นอนนะคะ และอีกหนึ่งอย่างที่นุ่นอยากจะให้ดูก็จะเป็นในส่วนของน็อตฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ เห็นไหม น็อตไม่มีรอยขยับเลย สีเดิมๆสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ อ่าดูอีกฝั่งนึงนะคะ เพื่อความมั่นใจเห็นไหม น็อตนี่ไม่มีรอยขยับแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ สามารถใช้เล็บจิกซีลยางลงแบบนี้นะคะ โอ้แน่นอนอยู่แล้ว ไม่ได้ทำสีอย่างแน่นอนทางเรารับประกันเลย นี่นะคะเม็ดอาร์ตพวกนี้ก็แบบ เป็นรอยที่มาจากโรงงานนะ ของเขานี่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะ ถ้าสมมติทำสีจริงๆอะรอยเม็ดอาร์ตพวกนี้ที่ติดมาขอบๆพวกนี้นะคะ มันก็จะแบบจางหายไปเลยนะ เนี่ยขอบยางนะคะ ห้องเก็บสัมภาระพวกนี้ก็คือแบบสภาพยังดีอยู่นะคะ ก็คันนี้ถามว่าสมบูรณ์ไหมก็อันนี้นุ่นเห็นด้วยกับตาตัวเองนะ ก็รับประกันเลยประมาณเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ สภาพสวยมาก อันนี้คือแบบยอมรับตรงๆเลยว่าเป็นรถที่แบบเพิ่งมาถึงจริงๆนะคะ ก็เลยรีบมารีวิวให้ดูก่อนว่ารถก่อนปรับสภาพนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะ อ่าต่อมามาดูภายในตัวรถนะคะ ก็สำหรับของเขาอ่ะคือภายในเขาคุมโทนสีดำทั้งหมดเลยนะ แผงประตูด้านในเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ มือเปิดประตูก็เป็นสีดำนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วก็ทนทานนะคะ มีในส่วนของตัวล็อกกระจกนะคะ แล้วก็ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ เห็นไหม แล้วก็เนี่ย อันนี้เป็นแผงควบคุมกระจกทั้งสี่บานเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นออโต้นะคะสำหรับผู้ขับขี่นั่นเอง ด้านล่างนะคะ ก็มีที่วางของจุกจิกเล็กๆน้อยๆ ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำแก้วน้ำนะคะ ก็สามารถเก็บของตรงนี้ได้เลยนะคะ มาดูในส่วนของภายในตัวรถกันต่อนะคะ อ่า มาที่ตรงนี้นะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างนะคะ ก็อันนี้จะมีทั้งแบบตัวปรับ ตัวพับหูกระจกมองข้างนะคะ นี่เนาะ แล้วก็กระจกด้านซ้ายด้านขวานะคะ ปรับรัศมีทิศทางการมองเห็นได้เลย สำหรับพวงมาลัยนะคะ ก็อันนี้ได้เป็นพวงมาลัยแบบ พวงมาลัยพวงมาลัยหนังสามก้านแบบนี้เลยนะ เป็นของ Toyota นั่นเอง อ่ะเดี๋ยวนุ่นให้ดูในส่วนของเลขไมล์ของตัวรถคันนี้นะคะ สำหรับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ว้าว สี่หมื่นหกพัน ถ้วนพอดีเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า อันนี้คือแบบไมล์แท้นะคะ ลูกค้ารถปี สิบห้า นะคะ สภาพคือดีมากเลยนะคะ ก็รับประกันเลยว่าไม่มีกอไม่มีเคลียร์ไมล์มาอย่างแน่นอนนะคะ อ่าต่อมาดูในส่วนคอนโซลกลางนะคะนี่ อันนี้คือด้วยของเขาเป็นตัว E นะ เครื่องเสียงของเขาจะได้เป็นเครื่องเสียง ซี ดี นะคะ สามารถฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ ก็ตัวนี้เป็นของเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ มีช่องเสียบสาย ยู เอส บี เสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ได้ด้วยนะคะ ถัดมาด้านล่างนะคะ ก็จะมีในส่วนของระบบแอร์นะคะ เป็นแอร์แบบอนาล็อกนะคะ ปรับความเย็นได้ตามใจชอบเลย คันนี้นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับง่ายเลยนะคะ ขับสบายจริงๆนะ ต่อมาดูในส่วนของเบาะนะคะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ ก็ได้เป็นเบาะผ้านะคะ สีดำตกแต่งลวดลายด้วยด้ายสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นเบาะที่แบบเดิมๆจากโรงงานตั้งแต่ออกจากศูนย์ป้ายแดงเลยนะคะ สภาพเดิมๆแบบนี้เลย คันนี้นะคะมีแอร์แบ็กนะคะจำนวนหนึ่งคู่หน้านั่นเองนะ อ่า ต่อมานะคะมาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อนะคะก็เป็นเบาะผ้าสีดำตกแต่งลวดลายด้วยด้ายสีน้ำเงินเช่นเดียวกันนะคะก็ทุกอย่างนะคะได้จากจากโรงงานเลยนะคะของแท้เลยซึ่งข้อดีของเบาะผ้านะคะช่วยระบายความร้อนได้ดีมากเลยนะคะด้านล่างนะคะมีแผ่นยางรองให้ครบทุกจุดระยะห่างระหว่างเบาะแถวหน้าและแถวหลังคือจะบอกว่าเป็นมีพื้นที่นี่แบบค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะคะนั่งได้แบบสะดวกสบายเลยนะคะ อ่ะ ต่อไปนุ่นพาไปดูในส่วนของเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะว่าสภาพรถที่แบบเพิ่งมาถึงก่อนปรับสภาพเครื่องยนต์ร้อนๆแบบนี้นะคะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะก็เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะได้เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะคะขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะก็เครื่องยนต์นี่คือแบบอันนี้คือยังไม่ได้ล้างไม่ได้ปรับสภาพนะคะให้เห็นเห็นกันก่อนเลยนะ ในส่วนของหมายเลขเครื่องยนต์แล้วก็หมายเลขตัวถังนะคะทุกอย่างตรงตามสำเนาเล่มรถนะคะก็สำหรับสีสีพวกนี้นะคะเป็นรอยแต้มสีจากโรงงานเลยนะคะอ่านุให้ดูในส่วนของน็อตนะคะเห็นไหม นี่นะน็อตนี่แบบเดิมๆเลยน็อตแก้มไม่มีรอยขยับเลยนะคะนี่มาจนถึงคานด้านหน้าเลยนะคะ นี่เรามาดูแบบองค์ประกอบใกล้ๆชัดๆกันเลยนะคะนุ่นพยายามถ่ายให้แบบชัดที่สุดเลยนะ คานหน้านะคะคานหน้าเดิมๆตรงๆเลยนะคะคันนี้เกรด เอ เลยนะคะลูกค้าจ๋าเห็นไหมน็อตฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยขยับเลยนะคะ อ่าคือแบบพยายามอยากให้เห็นทุกส่วนเกี่ยวกับตัวรถเลยนะคะก็สำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลไม่สะดวกมาดูรถนะคะอ่ะสติกเกอร์มอกพวกนี้ก็ยังอยู่นะน็อตแก้มฝั่งนี้น็อตฝากระโปรงด้วยนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานเนี่ยเขาจะมีตาปั๊มของ Toyota อยู่แบบนี้เห็นไหม แม้กระทั่งแผ่นกันความร้อนนะคะที่ติดมากับตัวรถคือปกติรถปี สองพันสิบห้า น็อตมันจะไม่แบบมันไม่ติดแน่นขนาดนี้นะแต่ด้วยกับรถคันนี้คือแบบรับประกันเลยนะคะว่าสวยจริงนะคะ ภาพตรงปกอย่างแน่นอนนะคะมาดูรถหลังปรับสภาพรับประกันเลยว่าสวยงามอย่างแน่นอนนะคะถูกใจ ค่ะก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุด ห้า อี นะคะปี สองพันสิบห้า คันสีเทาดำคันนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจสามารถติดต่อนุ่นได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า นะคะหรือว่าไม่สะดวกโทรมานะคะเดี๋ยวนุ่นแปะลิงก์ไลน์ด้านล่างไว้นะคะให้ลูกค้าติดต่อกลับได้เลยนะคะก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะนุ่นก็ฝากคลิปนี้ฝากรถคันนี้แล้วก็ฝากดูคลิปอื่นๆนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้นุ่นด้วยนะคะวันนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ